วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้เรามีนัดกันนะคะ ขอเชิญผู้มีสิทธิเลือกตั้งทุกท่านมาใช้สิทธิเลือกตั้งเทศบาลกันณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นสำหรับเทศบาลที่มีการเลือกตั้งทั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลท่านจะได้รับบัตร 2 ใบ 1 คือบัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกากบาทได้ไม่เกิน 1 หมายเลข 2 คือบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทได้ไม่เกิน 6 หมายเลข ก่อนกากบาทดูให้ดีก่อนนะคะว่าเป็นบัตรประเภทไหน และสำหรับบางเทศบาลที่มีการเลือกตั้งเฉพาะสมาชิกสภาเทศบาล ท่านจะได้รับบัตรเพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะ สามารถตรวจสอบสิทธิเลือกตั้งได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote หรือโทรสายด่วน 1444 โดยหลักฐานการแสดงตนใช้ได้ทั้งบัตรประชาชน บัตรหมดอายุก็ใช้ได้นะคะ หรือบัตรอื่นที่ภาครัฐออกให้ แต่ต้องมีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน เช่นใบขับขี่พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ
หรือจะเปิดผ่าน 3 แอปพลิเคชันของรัฐก็ได้ทั้งบัตรประชาชนดิจิทัลในแอปพลิเคชันไทย ID ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์ในแอปพลิเคชัน DLT QR License และบัตรประจำตัวคนพิการดิจิทัลในแอปพลิเคชันบัตรคนพิการ
ที่สำคัญประชาชนอย่างพวกเราทุกคนสามารถร่วมสังเกตการและตรวจสอบการทุจริตการเลือกตั้งได้ หากพบเห็นความผิดปกติหรือเบาะแสการทุจริตสามารถแจ้งเบาะแสทั้งภาพคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปเสียงได้ผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรด ซึ่งหากนำไปสู่การลงโทษผู้กระทำความผิดหรือกกต.มีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ ผู้ชี้เบาะแสมีสิทธิได้รับเงินรางวัลตามที่กำหนดและได้รับการปกปิดข้อมูลเป็นความลับ
การเลือกตั้งเทศบาลมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาท้องถิ่น เนื่องจากเป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด มีบทบาทโดยตรงในการดูแลคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ เช่นการจัดการขยะ การบำรุงรักษาถนน การพัฒนาสวนสาธารณะ ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น บริหารจัดการทรัพยากรในพื้นที่ การเลือกตั้งเทศบาลเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการกระจายอำนาจที่สำคัญ คือถือเป็นหน้าที่ของประชาชนอย่างพวกเรา แล้วเจอกัน 11 พฤษภาคมนี้ที่หน่วยเลือกตั้งนะคะ